บางคนเดินมานี่เลยครับเดี๋ยวนะครับพี่ผมขอยืมพี่ได้ไหมฮะแป๊บหนึ่งนะฮะบางคนเดินมาบอกว่าพี่รุจคะ พี่รุจมีไมค์ติดปากตลอดเลยนะครับเอาไมค์ออกได้ไหมแล้วก็เดินมาแล้วก็โทษนะครับพี่ครับ แล้วก็ อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งจริงๆเราไม่ผิดเพียงแต่ว่า พี่ต้องช่วยผมร้องแทนโอเคไหมฮะ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ครับอันนี้สมมุติเฉยๆโอเคงั้นถ่ายรูปแล้วกันนะ
เป็นเรื่อง
โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ นี่ฮะมาเรื่อยๆ
สันเตียน
อ่ะขอเบรกถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวคุณอ่ะ ไม่เป็นไร เราเข้าใจเสมอนะครับ วันนี้ครับพี่ผมช่วย พี่กดได้ไหมฮะ
พับได้พับได้รถ พับได้พับได้ เอาเหรอมันบังกล้อง
นี่หนึ่งสอง
มันมีสายสายอยู่
โอเค ขอบคุณมากครับนะ อ่ะเดี๋ยวเบรกถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไม่เอาใบ
ข้างหลังคือป้ายไฟผมใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับจริงๆผมเชื่อว่าพี่ๆสีเสื้อสีฟ้าเนี่ยนะฮะจะมี โทษนะครับตะกี้ได้ยินที่ผมพูดปะแป๊บหนึ่งนะนะฮะไม่อันนี้แฟนคลับเรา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 รู้จักกันดีเราเดินกลับไปส่งก่อนนะ นะ แฟนคลับเรานะเรารู้จักกันดีเอาไว้ก่อนนะ พี่ๆป้ายเออพี่ๆเสื้อสีฟ้าครับผมนะฮะหลายหลายคนตะกี้ถ่ายรูปกับผมไปเยอะเลยนะครับถ้าหากว่าใครถ่ายรูปกับผมไปแล้วนะครับไม่ช่วยร้องเพลงนะครับ ขอให้ ขอให้อะไรดีฮะ ขอให้ไม่เป็นอะไรแล้วกัน แต่ถ้าใครที่ช่วยร้องนะครับขอให้เงินเดือนขึ้นเยอะๆนะครับผมลูกค้าเยอะๆนะฮะแล้วก็ ทุกๆคนเนี่ยนะฮะได้แฟนหน้าตาดีนะฮะนี่สำคัญโอเคไหมฮะตกลงนะพี่เสื้อสีฟ้านะครับเพลงต่อไปครับ นะเป็น เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่เหมาะ กับการถ่ายรูปไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอีกหนึ่งเพลง ขอเพลงครับ
ไม่รู้ไม่รู้จัก
รู้จักไหม แม้และถึงแม้วันเวลาผ่าน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับ ที่ที่มีเธอและฉัน ความรู้สึกดีๆขอบคุณสำหรับป้ายด้านหลังด้วยนะครับที่ช่วยโบกให้กับเรานะครับอ่ะใครยังไม่ได้ถ่ายรูปกับผมบ้างยกมือขึ้นหน่อย อย่าลืมนะกติกาของเราคือ ข้างหลังเหรอ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังหรือจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวไหม มีคนคนนั้นยืนอยู่ไกลๆอาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้าอาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร อ่ะยิ้มยิ้ม จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองว่าขอ เพราะเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆขอบคุณมากครับอันนี้คือให้แจกให้เหรอฮะเย้ เอาเฮ้ย ยังไม่ได้ให้ ให้เด็กก่อน นี่ ครับ แต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่แต่ฉันได้พบเธอคงมองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร เอาอยากได้บ้าง จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ โทษครับโทษนะครับขออนุญาตผ่านทางหน่อยได้ไหมฮะ เยี่ยมมากครับผม แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอให้สุดทางที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆขอบคุณฟ้าด้วยนะครับ เราตามนะว่าพี่ๆเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะทุกคนช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมครับ จะบอก ฟังดูก็จะ ขอให้ได้เธออยู่ ความรักฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจว่าสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ ขอบคุณมากครับ ลาผ่านเพียงใด ฉันเองก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
ไม่ได้มาแล้วเนี่ย
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันถ่ายรูปด้วยกันนะครับขอบ ความรู้สึกดีๆนี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับตะกี้เราเห็นข้างหลังในนั่งแบบ